สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ สิบเก้า กับ ยี่สิบ มกราคมปี หกหก เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สี่ ศูนย์ กับ แปด สอง กับ สี่ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก สอง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก สอง หก แปด นะคะ ไม่ใช่สองสี่แปดก็ได้เนาะ จับคู่ก็ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เด้อ เอาหกมาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ เลขคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด นะคะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ หกกับเก้า แปดกับหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เด้อ หกแปดเก้า เก้าเก้าสาม เจ็ดเก้าหนึ่ง หกแปดสอง จับคู่ก็หนึ่งหกหกหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้า หกแปดแปดหก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเนอะ แปดนี้มาเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ เราเขียนไว้แค่นี้เพื่อนๆอย่าลืมต่อให้ถึงเก้าเด้อ เริ่มต้นที่ศูนย์ทุกตัวนะ ลงท้ายด้วยเก้า โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ